สบายดีพี่น้อง
มาใส่อันนี้นะ
สบายดีตอน บ่าย ตอน 11 โมงกว่า ตอน 11 โมงกว่าเนาะตอนให้กินข้าวเช้า
เราเท่าเจ๊
เอาเท่าแต่7-8 โมงครับหากนมาฮอดกะหากะลาบแล้ว เอาเบิ่งหน้าตาลาบเทาพี่น้อง อื้อหือ
เราเป็นคนหลับ
ลาบเอง กินเองพี่น้องเอ้ยยาก มากินเลย เรียบร้อยพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
สบายดีพี่น้อง น้องเนยล่ะ
ยัง
<laughs>
พี่น้องลาบเทา
น้องเนยกินลูก สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินลาบเทานำกันเด้อ น้องแบงไว้ให้เท่าแม่เด้อแหละ เพิ่นยังไปน้ำหัวเพิ่นยังบ่ทันมานะจ๊ะ
ยับเข่าหน่อย เข่าอยู่ว่า เดี๋ยวพี่น้องเราเท้าจานบักใหญ่
น้องครับ จักกินเลย ได้ติบขาวติบหนังยังมา
ปั้นเอาเองเหรอเขาแล้วเราออกไหมปั้นเอา
ดินดินเกาหลี
พอก็จะพลิกพูดพูดฮะ
เล็กน้อยเนาะ
ปัจจุบัน
น้อยบ่ให้ว่าเนาะซื่อ
น้องเนยไม่บ่นสักคำ
เพราะเฮียจะฆ่าเจ้า
แบบนี้เหรอ หาหัวหอยบ่เห็นแล้วดิ ต้องรีบเทหิมเบิดแล้วไปจ้ะ
ดีๆน้องเนยอย่าไปล่อนั่นนั่น
เราก็ยานหายมันก็แน่มึงนะ
กินแหละ หายจะได้กินแต่ก่อนแล้วบอกหัวหอยนะ
อืม มันน้อย มันอยู่พื้นเหรอ มันเสียบเป็นตูดมือจุแล้ว
อืม
ผมเหมือนหน้าหมัดเลย ตอนนั้นเพิ่นนอนรับนั่นแหละแม่เอ้ย
อืม
ผลิตห้องห้อง แล้วเขาชี้มือตายอ่ะ
เนย สุดเบิ่งเนยสุดเบิ่ง
หืม
สุด
ได้ฮะ
เอาเอ้ยสิปอดนะแสบได้ อืม
ช่วยเป็นลูกเจ้า
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไปอยากหนึ่งเฮ็ด หนึ่งเฮ็ดพี่น้อง
มันเฮ็ดว่านี้นะพ่อ
นี่
พูดว่าลายเท่าพี่น้อง ข้าวเช้าเฮาถากันบ่ได้พี่น้อง
คือว่าซ้ำยกไปจ้ะ
ทำหยกนะเด้ ลูกแรกก็เข้าห้องท้องซื่อ
มีของหอมทองนะ
ยกที่สองก็ห้องไว้ ยกที่สามก็กินอิ่มเลย
แล้วแรงเลย
เมื่อกินมา
ข้าวน้ำโพดโพว่างามพี่น้อง งามแฮงเนาะ
เนาะ ลาบเทาพี่น้อง ร่วงหรอ
บ๊ายบาย
กินได้เลย น่าอิ่มแล้ว
ลาบเต็มกระซ้ำหนึ่งเนาะ
อิ่มแล้วบอกเด้อ
อย่าไปของเขาเลย
เอ้ย
เอาเท้ากับผมด้วยดิ
ขัดตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้เหรอ
อีกแล้ว
เลยอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
แต่แทนที่จะคุณเนย เนย
อืม เอาได้ยินไหม เผ็ดบ่
ต้องมูน นี่มันหามันแม่นบ่
มาแข่งยำคักปอกปอก
อืม เผ็ดแต่หน่อยเพิ่น
มากินต้มน้ำอยู่ดอก ป้อนมากิน มีแต่ตุ่มมีแต่บาด
อืม
มึงบาดมึง
กินข้าวแล้วกันแล้วพี่น้องบ่อยากนะ
ตื่นจากโมงเช้าเนี่ย หึ
โอ้โห
อืมเนี่ยคนกันเลย
คือบู
แม่นและอัน บ่มีโมงให้น้องก็ต้องถือแล้ว
ไม่อีกแล้ว
หูจักเนยหูจักแต่ว่าแจ้งบ่เนย
คอยบ่
เราอิ่มแล้ว
แต่ไปงานแค่หมองด้วย
เดี๋ยวว่าไงท่านบ้านได้กินข้าวเช้าจ้ะหรือมันกินแล้วเนยหรือมันกินแล้วเลด
เขาปอกมันแล้ว
ถ้ากินเลยเพียงทำ
ครับยัง อาหารดีกว่านี้ใช่ไหม
แกงหน่อไม้ใช่ไหม กินยัง
แต่ก็ ไม่ใช่
กินแล้ว
อาหารไม่ดี
อืม
ไม่ทำหรอก จะกิน
คืออิหยัง
มีต้มมา
ต้มมาม่า
ต้มมาม่า
อืม
เตี๋ยว มันขายสีดิน
อืม
เวลาโบ เด็กโลสิดีนะ
โล่น
ได้ ได้
ไปพูดเตียงลงไป
ได้
เอาไปลุงเหรอเรากินอิ่มเลย
ได้
ดีเด้ บายแล้ว ยัง อาปากรับตาอาปากรับตาอาปาก
จะรับหน่อยเอ้ยสิแก้
ไทยอันนี้รับตาเลยอาปากดูเออคุณบริมียังหาย
ได้ปลาของคนน่ะ
ใช่แล้ว
รับตาอาปาก
ทำไมบ่ บ่ได้กิน
รับตาด้วยกูจะเบิ่งปากมึงกูจะเบิ่งตามึงมันสิเป็น
เป็นแม่มาบ่
บ่
อะไร
หอย
ใช้เบิ่งอาปากนะรับตาอาปากดู
พี่น้อง ขากะลีเด้อ
ยอด
มึงเบิ่งรับตาอาปากไหม
เป็นไงบึ้งบ่เนยแม่นบ่
ละคน
เอาบ่
รับตาอาปากดู
เออไปน้ำพอยังบึ้งบ่มื้อนี้ พอยังบึ้งไปก้นต้นที่ดินได้เนย
อืม
เงินเฮาเจ้าไหนเฮาแก
อ้าว
อ่า
เอาบาทนี่
ขึ้นไผกันแน่มันเนี่ย
เงินลูก
วักง่ายเกือบเบิด
เงินเอาเนี่ย
มันไปเที่ยวไปยัง
ใบยังบัด
มีสองคนนี่แหละ ไปลุงเบิ่งดู
ใบยังบัด
เอาพันกีบอ่ะ
ไปขาดไปขาดเงินเฮา
อืม ไปซื้อมาม่า
เนี่ยเงินเฮาบ่แม่ที่เงินเนี่ยฮะใช้เงินไปเลย
อืม ข้าวกันเนาะ มากินเล่นเนาะ
อืม
ทำ กดแบบเล่นๆเนาะ
มึงดูหน่อยเป็นลังมาดู
โอ้ยไม่มีนะคะผู้ว่าผู้ว่า
ได้หนังไก่ที่เนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกก็ได้
อืม
กินแล้ว
นายมาแม่สิก่อนนาย กินบ่
เนี่ย
กินอยู่แล้วทำ
โอ้ไปเห็นหน้าดาก
เนย
โอ้ย
เนย ดื้ออยู่มั้งอะเนย ดื้ออยู่ ดื้ออยู่
มาดูอยู่
เนยตอบว่าอะไร
ดื้ออยู่
มาเลย
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องอะไรเด้อที่เขามารับชม
ไปเลยพี่น้อง
ขอบคุณป้าลุงหลายๆที่เข้ามารับชม
น้องเนย ปูหนีบ
โอ้ย
เร่งเสียง
ปูหนีบเร่งเสียงไว้ น้องเนยล่ะ
เอปะลุง
ขอบใจด้วยขอบใจไปลุงด้วย
ใจปะลุง
ที่เขามาเบิ้ง
มาเบิ่ง
เลยพี่น้องบ๊ายบายไปลุงด้วยกัน พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยพี่น้องเป็นคลิปหยังกับรอลุ้นรอชมนำกันพี่น้องเลยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อบ๊ายบายพี่น้อง
ไปเลยพี่น้อง
ที่ เกิดแมนเบิร์ด